พูดออกมาหมดเลย <laughs> support ทั้งคู่ขอบคุณครับนี่แหละผมกำลังจะขอบคุณเลย
ติดเลยครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ชอบในตัวน้องแล้วก็ชอบในตัวผม
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งผมเป็นผู้ชายที่มันไม่มีแบบอะไม่มีแบบแผนว่าต้องคิดแบบสองสามอะไรแบบแค่แบบทำตามความรู้สึกแรงแบบ
ใช่ครับติดมีสูตรเลย
อยากให้กำลังใจเขาอะอยากทักไปเป็นไงแบบ <laughs> มันก็ไม่ดีแหละจริงๆผมขอโทษตรงนี้เลยกันที่ทำให้แบบ เสือกไปทำให้แบบ เขาอะไรไปใช่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับอันนี้ผมขอโทษตรงนี้ก่อน
ใช่ครับใช่
ใช่แต่ผมแค่รู้สึก ตรงนั้น
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมต้องพอดีต้องไปทำธุระ
รู้สึกว่าผมเคยอยู่ตรงนั้น แล้วมันผ่านมาไม่ได้แค่คนคนหนึ่ง
กลุ่มพี่เช็คไว้ให้ผมหน่อยได้ไหมแล้วยังไงผมติดต่อมา
มันได้พูด เหมือนกับเมื่อวานที่แม่เปิ้ลมา
545ครับ 4545 ครับ
บางทีมันเป็นคำแม่งน้อยๆเลยเว้ยแต่แบบไอ้เหี้ยเสือกแบบแม่งภาพย้อนเลยแค่แบบว่า เหนื่อยไหมลูกทำไมแบบโอ้ย
30
ช็อตเลย โฮเลย ตาตูบร้องไห้
ตอนนี้ผมอยู่ใต้อยู่อะครับผมอีกประมาณ3-4วันผมกลับกรุงเทพเดี๋ยวครับ
ครับนั่นแหละ ขอโทษนะครับที่ทำให้ผิดหวังในหลายๆอย่าง ครับ ขอโทษทำให้เราคิดไปเอง
แล้วไอ้ตัวจองเนี่ย
มันก็เป็นความที่มันไม่ได้ขนาดนั้นครับแบบว่าจะมาแบบจะมาโทษผมในส่วนนี้แบบผมรับผิดก็ได้อะ
โอเคครับผมถามแล้วไอ้ตัวไอ้จองเนี่ยตอนที่มาติดตั้งผมต้องจ่ายตังค์ยังใช่ไหมครับแต่ว่า เราค่อยคิดรายเดือนไปใช่ไหมครับ
ผมรับผิดเลยแล้วกันว่าผมขอโทษแล้วกันที่ไปทำ แต่ก็บอกไปแล้วไม่ใช่ผมไม่มีความรู้สึกเลยเว้ยความเป็นมนุษย์มันมีความรู้สึกอยู่แล้ว มันมีความรู้สึกที่แบบว่า มีความรู้สึกรักมีความรู้สึกดีอยู่แล้วอะ นั่นแหละ แต่ผมก็เพิ่งพูดไปอีกประโยคนึงคือ สิ่งที่มันน่ากลัวก็คือนี่แหละที่ผมอยากเอาไว้
โอเคครับได้ครับงั้นจองเลยจองเลยงั้นจองเลยครับ
อยากเอาความสัมพันธ์ แต่ถ้าเขาไม่โอเคแล้วเขารู้สึกอันนั้นผมไปห้ามความรู้สึกคนไม่ได้ครับผมต้องบอกก่อน
โอเคครับเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อนนะครับผม พอดี
ผมไปห้ามไม่ได้ที่จะแบบว่า
ใช่ครับใช่ครับที่ประมาณ 3 วันครับ
เฮ้ยไม่ได้นะแบบว่าเราแม่งแบบอยากให้มีเธอตรงนี้แล้วแบบอยากไม่ได้จริงๆครับ ก็นั่นแหละก็สุดเกินจะ ไขว่คว้า <laughs> สุด ผมพูดถึงความรักทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับนี่แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับตัวผมที่ผมเจอมาตลอดเลยแล้วกันใช้คำว่าตลอดคือ
โจเรากลับกรุงเทพอีกทีวันไหน
ผ มแบบมุ่ง
วันคืนวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่21
ไปพูดข้างนอก
ไม่ได้ครับพี่
เอามานี่ครับ ทุกคนได้ยินปะ ครับก็หวังว่า ถึงไหนแล้ว ตอนนี้สถานะไหน คะโสดไหมโสดครับตอนนี้โสดมากโสดถึงมากมากที่สุดไอ้เหี้ยไม่รู้จะบอกว่าโสด
หมดเวลาแล้วค่ะไปกินข้าว
ไปกินข้าวแล้ว
เดี๋ยว
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งรู้ห้องซะด้วยเดี๋ยวเขามาได้ไงเนี่ย
อ่านพิมพ์ที่อะไรก็ไม่อ่าน ไปค่ะแดกข้าว
แม่กำลังลงไปมันทำให้
โอ้
เร็ว
ย
มันดูใจพี่พีอยู่
แล้วแม่งรู้ห้องอีกไอ้เหี้ย
พี่พีมาไปกินข้าว
เร็วๆลงไลน์
เอาขอ
เนี่ยแม็กโทรมา
ระบายก่อนขอระบายก่อนขอระบายก่อน
เออระบายอะไรเยอะ
แล้วตามมานะ
มันจะจบแล้วมันจะจบแล้ว
แยะ เขารู้กันไปถึงขั้วโลกเหนือแล้วมึงยังไม่หยุดเลย
เขารู้แต่ไม่ได้คบกันแล้วเนาะ
มันอืดอาดมันอยากพูดไงมันก็แบบ
เออ
ไปกินตำบักหุ่งกันดีกว่า
เออไม่ได้จะไปกินส้มตำไหนอะ
ไอ้เหี้ยรู้ห้องกันด้วยเดี๋ยวมาตามถึงห้อง
บุกแม่งเลยขอก็ไม่อ่านไม่รับ
โจ้ลงยังไงหรอ
ยังไม่ได้ใส่ไง
โอเคครับก็ มาจบตรงนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคนที่
มีรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
นานไหม
ไม่นานไม่นานคุยกัน
ชอบ ผมแล้วก็ชอบในตัวน้องครับขอบคุณจริงๆไม่มีอะไรจะก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานหรือว่า ในเรื่องภายภาคหน้าจะแบบจะอะไรก็ช่างก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะแต่ตอนนี้ผม ครับผมทำได้เท่านี้จริงๆ
โอเคครับ
อย่าคิดมากครับพี่ๆและเสมอครับขอบคุณครับ
15 เมษายน 25
ยังไงเจอกันนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ตรังแล้วครับหวังว่าข้อความนี้จะไปถึง
ครับ
ใคร <laughs> ถึงหูทุกคนถึงแบบเอาให้ครบทุกส่วนนะอย่าแบบเอาแค่แบบบางอย่างนะครับสำหรับผมความสัมพันธ์ตรงนี้ผม
ไม่มีครับไม่มี
อยากให้มันไว้อย่างนี้จริงๆไม่อยากให้แบบคิดไปมากกว่าหรือว่าอะไรเพราะนั่นแหละสิ่งที่ผมจะบอกมันจะเกิดคือ
ครับ 24ครับ24
เฮ้ย โดนบล็อกอะไรอีกเนี่ยยัดแม่ ครับผม นั่นแหละหมดแล้ว
ช่วงเช้ากันครับ
รักนะ รักทุกคนเลย สิ่งที่มันผิดคือผมเองที่ผมอาจจะ เข้าไปซิมลิงกิงกองสลองกองแกงอะไรของเขา
ครับถูกต้องครับ เป็นนี้เลยครับเป็นนี้เลย
นะครับ จบแล้ว โล่งแล้ว <laughs> บ๊ายบายนั่นแหละสิ่งที่ผมจะบอกครับผมรักนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเด้อทุกคนยิ้มมาดูคอนเสิร์ตก็มายิ้มมาเต้นได้เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ฝากด้วยครับตรังบ๊ายบาย ไปแล้วตาตู่พอแล้ว บายกินข้าวนะ